สวัสดีค่ะ พี่พีซีทุกคน วันนี้พี่บัวพองมาหานะคะ
พี่เลยเหรอ
เออพี่เลย <laughs> พี่เลย
จริงๆก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
เพื่อนเพื่อนก็ได้
นะ
เพื่อนก็ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายค่ะ น้องวัวพองนะคะ ใครที่ติดตามน้องวัวพองก็จะรู้จักน้องวัวพองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามกันได้นะคะทุกคน น้องวัวพองเชียงตุง ก็เพิ่งทำใหม่ได้ไม่นาน <laughs> อยู่เหมือนกันมือใหม่นะคะ อู้นี่ทุ่มมะกอมะกอเชียงตุงทุกคน นี่ แต่นี่ยังไม่ผัดหรอ ไม่โคหรอ <laughs> นั่นแหละ
มีอะไรกินบ้าง
มีมะกอแล้วก็มะกอก ก่อกอก
ก็ก็
ทันตะวันนะดอกทันตะวัน เจ้าของช่องพูดหน่อยค่ะ <laughs> เราจะไปพูดไปหมดเลย
ไม่เป็นไร
แย่งพูดอันนี้ไหม
โหเยอะ
แม่ค้าไข่โขติ๊กติ๊กแม่ค้าอารมณ์ดีไง
เขาเลย เออแม่ค้าไข่โคดีเยอะ
แม่ค้าอารมณ์ดี แบบโขยิ้มไว้ตลอดเวลาใช่ไหม เปียวเปียว คนกินก็เปียว
โตเตียงเลย
อ๋อมีมะละกอกับแตง
กล้าเลยเปิด กล้าเลยเปิดร้านกัน
ก็เปิดร้านแก
อ๋อ
เมื่อวานเขาเปิดใจในนังติบ
เพราะว่าเปิดก็บ่เอาว่ามันเปิดพี่ปอกมันบอกว่าเวลาคำเนี่ย
ตรงนี้ไม่ต้องเปิดหนอเหมือนนั่นเกนอเปิดตลอด
อ๋อ
เออมันเปิดตรงนั้น
เวลาหนุ่มๆสาวๆเต็มทุกคน
ไหน
เต็มเลย ว่าโอ้เมื่อก่อนนี่คือแบบ รถนี่เต็มเลยนะคนมากินเยอะเลยแต่ตอนนี้ช่วงโควิดเนาะอะไรอะไรก็ไม่ดีขึ้น ก็จะแบบ ตอนนี้นะก็จะมาซื้อส้มตำไปกินที่บ้าน จะกินอะไรคะ
กินส้มตำอย่างเดียวเองไหม
<laughs> กินส้มตำอย่างเดียวเองเพราะว่ามีส้มตำให้กินเองเนาะมันก็จะมีทุกครั้งนี่จะมีแบบเออส้มตำตำไข่ตำมาม่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าวันนี้นี่คือมีมะละกอกับแตง แตงแตงเออใช่ <laughs> นะคะก็รอไปคิวยาวเนาะ โอเค
ไข่เอามา ครับ กินไหมอ่ะ
มาค่ะทุกคนกินส้มตำด้วยกันวันนี้น้องผู้พอง อ่ามาหาน้องอำนวลนะคะก็จะแบบ เออกินของกินคุยกันเล่นๆนิดๆหน่อยๆเนาะ อืม กุ้ง
ไม่กินอะไรมากอกอ่ะ
มันมีมะกอก แล้วก็มีส้มตำแล้วก็มีมะกอก อ๋อ
มะกอก <laughs>
มะกอกนะคะ ชิวๆนั่งคุยกันเนาะ มาเป็นกำลังใจให้น้องอำนวล <laughs> จริงๆน้องก็เพิ่งทำมาเนาะก็น้องอำนวลเคยออกช่องน้อง สองครั้งแล้วก็เลย มาเป็นกำลังใจให้ นะคะ คนบ้านเดียวกันต้องรักกัน
กันสามัคคีกัน
สามัคคีกันนะ ช่วยกัน ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกัน เนาะ เป็นกำลังใจให้น้องสองคนด้วยนะคะ ผักสดๆในสวนน้องสู้หน่อยมา
อ่ะ
ผักสดๆในสวนน้องอำนวลไง <laughs> ก็ตอนนี้ก็ทำมาได้ ประมาณสองเดือนจะได้สามเดือนแล้ว จะไม่เยอะๆ
แต่ก็
<laughs> จะไม่ได้ จะไม่ได้แล้ว ก็คือแบบทำมาก็ ไม่ค่อยนานอยู่ แต่ว่าก็พอพูดคุย เอ พูดมากแล้วตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้พูดมากแล้ว ยัง คือแบบพูดภาษาไทยยังไม่ชัดพอนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ น้องฟองก็จะพูดยังไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยไม่ค่อยชัด ฮ้อนเนี่ย นะ ส้มตำ
ขอบคุณน้องโอพองมากนะที่มาโปรโมทช่องให้ของช่องน้องอามน
ไม่เป็นไรค่ะ เต็มใจเลย เต็มใจช่วยมากนะคะ ก็ ดีมากที่ยูทูบเบอร์เชียงตุงมีหลายหลายคน แล้วก็มีช่องขึ้นมาหลายๆช่องนะคะ ก็ ที เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเห็นหลายมุม หลายคนหลายว่าน หลายสาวหลายว่านนะคะ ก็ดีมากเลย วันนี้ก็ มาเป็นกำลังใจให้น้องอำนวลนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว ก็ ก็ดีมากดีใจมากที่วันนี้ได้มาเนาะก็ถ้าแบบอยู่บ้านนี่คือ หากินอะไรก็ยากไม่มีเพื่อน แต่ตอนนี้ก็มาหาน้องอำนวลก็แบบเออกินด้วยกันสนุกสนานคุยไปคุยอ่าไม่ตัดต่อคลิปอะไรไม่รู้ก็ให้ เออบอกนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ที่เท่าที่น้องอูฟองรู้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้อง บอกเลย <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องสองคนด้วยนะคะ
เป็นกับ
โอเค เจอกันคลิปหน้าของน้องหอมน้องจาม เอ้ย
น้องอามน
น้องอำนวล
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องบัวพองก็กลับไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องบัวพองมากนะคะ ที่มาโปรโมทให้กับช่องน้องอามนนท์ ถ้าว่างน้องอามนนท์ก็จะไปหาน้องบัวพอง ถ้าเสร็จนา ถ้าเสร็จนาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็น้องอามนนท์ก็ยังทำนายังยังไม่ว่าง เอาเข้ายังไม่เสร็จ
ถ้าว่างก็จะไปที่บ้านกวางนะคะ น้องน้องบัวพอง
ถ้าว่างก็จะไปที่บ้านกวาง
ก็บอก
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดเอ่อกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับน้องอามนนท์ด้วยนะคะ สามารถติดต่อน้องอามนนท์ทางเพจน้องอามนนท์เชียงตุงได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย